ทันทันทันรสชาติมันเด็ดนะสลี่บอกเลย อร่อย อร่อยจนต้องซื้อซ้ำเลย ไปเลือกมาได้ถุงใหญ่ขนาดนี้เลย กินก็ครั้งเดียวหมด อร่อยจริงๆ dark chocolate จากเบลเยียมเลย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะเพื่อนๆวันหยุดแบบนี้สลี่มีขอเหิมให้ดูค่ะ แต่ว่าเป็นขอเหิมแบบแม่บ้านแม่บ้านนะ เพราะว่าสลี่เพิ่งจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ จริงๆไปมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดู วันนี้มีโอกาสแล้ววันหยุดแบบนี้มาดูขอเหิมแบบแม่บ้านกันนะคะ แล้วก็สลี่ทำภาคแรกไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นตอนที่สองแล้ว ใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวสลี่ลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ มาเริ่มจากอันแรกเลยละกัน อันนี้เนี่ยชาวเปิดกินไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นซีเรียลอันใหม่ที่ชาวอยากลองกินนะคะ เป็น Shredded Wheat นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ปกติเราสองคนจะมีซีเรียลอันโปรดที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นอันใหม่ที่ชาวอยากกินนะ ก็เลยเดี๋ยวถ้าเกิดมันอร่อยหรือไม่อร่อยยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะคะ อีกอันนึงเนี่ยที่เปิดกินไปแล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น Cadbury Dairy Milk Biscuits นะคะ อันนี้อร่อยมาก เออ จะบอกเลยนะคะ ว่าอร่อยมากจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองก็ลองหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แพ็คนี้อยู่ที่ราคาประมาณ เก้าสิบ บาทนะ แล้วก็เปิดมาด้านในจะเป็นบิสกิตแบบเนี้ย เป็นบิสกิตช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็อร่อยจริงๆนะ ลองดูลองดูนะคะ ถัดมาเนี่ยเอาขนมให้หมดก่อนละกันเนอะ เพราะว่าขนมที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะเยอะซื้อทีก็ซื้อเป็นถุงๆเลยนะคะ อันแรกเลยละกันนะ จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น Cheese Ring Cracker นะคะ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ เฮ้ย อันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเลยอะ ถ้าเกิดว่าอยากกิน snack ที่เป็นชีสเนี่ยสลี่จะเลือกอันนี้เพราะว่ามันอร่อยดี มันกำลังดี ไม่ชีสเยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ก็คิดดูแล้วกันชอบมากถึงขนาดซื้อแบบว่าซื้อมาตุนสองกระป๋องเลยนะคะ ปกติก็จะซื้อสองกระป๋องแบบนี้แหละนะ จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะ กินก็ครั้งเดียวหมดประมาณนั้นนะ ชาวก็ชอบด้วยเหมือนกัน ทีนี้เป็นกระป๋องกระป๋องอีกอย่างหนึ่งเลยก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น Ri-O ที่สลี่เอามาทำเป็น favorite แล้วในเดือนที่ผ่านมานะคะ อร่อย อร่อยจนต้องซื้อซ้ำเลยเจ้า Ri-O ตัวนี้นะคะ แล้วก็รสโปรดของสลี่เนี่ยเป็นรสมะพร้าวลักษณะหน้าตาแบบนี้ กระป๋องละ สามสิบเก้า บาทที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ก็ลองดูเผื่อว่ามันจะมีโปรโมชั่นลดมากกว่านี้ แต่ว่าสลี่เนี่ยซื้อมาที่ สามสิบเก้า บาทนะคะ เป็นกระป๋องกระป๋องอีกแบบนึงค่ะ อันนี้เนี่ยตั้งใจซื้อมาทำ Eat It นะ แต่ว่าสลี่มีอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจจะซื้อมาทำ Eat It เหมือนกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆคอมเมนต์ว่าอยากดูอันไหนก่อนนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นป๊อปคอร์นนะคะยี่ห้อ เดี๋ยวนะยี่ห้อ Omypop นะ Omypop เป็นลักษณะแบบนี้ที่ซื้อมาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะชอบกระป๋องมันน่ารักดีเออแล้วอันนี้เนี่ยเป็นป๊อปคอร์นรส dark chocolate จากเบลเยียมเลย อีกอันนึงเป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น Signature Caramel แล้วก็กระป๋องเขาน่ารักน่ารักนะ อยากลองว่าเอ๊ะแต่ละอันเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงสลี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเลย แล้วก็จะบอกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของเดอะมอลล์พัฒนามาก ตอนนี้มีแบบ snack มีขนมอะไรใหม่ๆที่แบบ เมื่อปีที่แล้วยังไม่มีอ่ะยังไม่เห็นมีอ่ะนำเข้าอะไรใหม่ๆน่าเล่นน่าเล่นน่าลองทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเป็นรสฮอกไกโด Milky โกโก้ค่ะฮอกไกโดอารมณ์ประมาณแบบนมญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ยเออป๊อปคอร์นลักษณะเป็นหน้าตาแบบนี้ น่ารักไหมคะ น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวสลี่จะเอามาทำ Eat It ให้ดูละกันว่ามันอร่อยขนาดไหน แล้วก็อย่างที่บอกว่าสลี่เนี่ยซื้ออีกตัวหนึ่งมาทำ Eat It เหมือนกัน เนื่องจากว่าสลี่เนี่ยชอบเจ้าตัวนี้มากเลย เป็นขนมอบกรอบที่ทำมาจากข้าวหอมมะลิสลี่ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะมันมีขนมยี่ห้ออื่นไหมที่ทำมาจากข้าวแล้วมันอร่อยอร่อยเนี่ยก็เลยอยากลองดูนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่แบบซื้อของพวกนี้มา ไปเลือกมาได้ถุงใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ มีเยอะเหมือนกันนะ ช่วงนี้เนี่ยขนมที่ทำมาจากข้าวก็ค่อนข้างจะฮิตนิดนึงสลี่มีเยอะมากเลย อันนี้เป็นยี่ห้อไบต์นะคะ แล้วก็เลือกมาหลายๆรสด้วยกันจะได้เอามาลองให้เพื่อนๆดูใน Eat It ว่ามันแต่ละอันมันแตกต่างยังไง ก็อันนี้เป็นรส sour cream แล้วก็หัวหอมเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อนะลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Bright เหมือนกัน อันนี้เป็นรสสาหร่ายเทอริยากินะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันอร่อยเนี่ยมันก็แบบเหมือนแบบสนับสนุนของคนไทยอ่ะทำมาจากข้าวอ่ะเนาะ อันนี้เป็นรสปาปริก้าเนอะ เนี่ยมีเยอะมากเลย เดี๋ยวสลี่จะเอามาทำ Eat It ให้ดูว่าแต่ละอันอันไหนเด็ดสุดนะ เพื่อนๆจะได้ไปซื้อลองกินกันดู แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็ไปลองอันนี้ก่อนละกัน Ri-O อันนี้อร่อยจริงๆนะคะ ขนมจุกจิกหมดไปแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงกับข้าวบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าปีนี้เนี่ยสลี่อยากทำกับข้าวมากขึ้นอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะคะ ก็เริ่มแรกก็จะไปซื้อข้าวก่อนสลี่กับชาวเนี่ยอยู่กันแค่สองคนจะไปซื้อข้าวถุงใหญ่ๆห้ากิโลอ่ะมันก็นานกว่าจะหมดใช่ไหมก็เลยไปดูข้าวถุงเล็กๆ แล้วก็ไปเจออันนี้เขาบอกว่ากินข้าวเผ่าทอง กินข้าวสู้มะเร็งนะคะ จริงๆสลี่กับชาวเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สบายหรือว่าเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งการกินเนี่ยถือว่าสำคัญ การเปลี่ยนกิจวัตรการกินเนี่ยถือว่าสำคัญนะคะ อันนี้เขาบอกว่ากินข้าวสู้มะเร็งนะคะ ของอาจารย์เผ่าทองเป็นลักษณะแบบนี้นะสลี่อยากให้กำลังใจแกด้วย อยากสนับสนุนแกด้วย ก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะคะ แล้วจริงๆมันอาจแข็งกว่านี้แต่ว่าคิตตี้มากัดซะจนอากาศมันเข้าไปมันก็เลยแบบ <laughs> ไม่เหมือนเดิมแล้ว อันถัดมานี่อยากนำเสนอมากเลยนะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดยี่ห้อธรรมชาติซีฟู้ดเป็นแบบนี้นะคะ มีน้องแนะนำมาว่าให้ซื้อกินนะ แพ็คนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา หกสิบห้า บาทนะ เอามาทำอะไร เอามาจิ้มกับปูอัดอะค่ะสลี่จะซื้อปูอัดเป็นแพ็คๆของโออิชิอะแล้วก็ วันไหนแบบหิวๆ แต่ว่ายังไม่อยากกินข้าวอะอยากกินอะไรเผ็ดๆนิดนึงก็จะเอาปูอัดมาจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้รสชาติมันเด็ดนะสลี่บอกเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากลองลองเลย ยี่ห้อนี้ธรรมชาติซีฟู้ดอ้าวมีอีกอันนึงเดี๋ยวสลี่จะลืมนะคะ เป็นอันนี้นะ Top Kitchen ซอสราดปลาทอดอะค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้ คือเช้าอะชอบกินปลาทอดน้ำปลานะ แล้วสลี่เห็นว่าเอ้ยอันนี้มันก็ดีอะเราไม่ต้องมาผสมเองนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูลองใช้ดู ลองทำดูว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ไปกินที่ร้านไหมนะคะ ลองดูเดี๋ยวจะมาอัปเดตกัน ของข้าวหมดแล้วมาดูของหวานกันบ้างค่ะ เดี๋ยวสลี่จะบอกว่าของพวกนี้จะมาเป็นของหวานได้ยังไงนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่จากยี่ห้อ A-Base ค่ะนะ ถ้าเกิดเดินซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยๆ ก็จะรู้จักยี่ห้อนี้เป็นอย่างดี เพราะว่ามัน นำเข้าเกือบทุกอย่างเลยมั้งนะ ตั้งแต่ ผักยันผลไม้นะคะ ก็อันนี้กล่องละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นลักษณะแบบนี้ ลูกไม่ได้ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ที่มาจากน่าจะเป็นอเมริกานะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ฝั่งอเมริกากับสตรอเบอรี่ฝั่งเกาหลีเนี่ยไม่เหมือนกัน แตกต่างกันมากเลย สตรอเบอรี่ที่เกาหลีเนี่ยจะเป็นสตรอเบอรี่แบบว่านิ่มๆ เนื้อด้านในมันจะนิ่ม แต่ว่าสตรอเบอรี่ฝั่งอเมริกามันจะแบบกรอบๆนิดหนึ่งนะคะ อันถัดมานี่จะเป็นแพ็คของกล้วยสี่ใบอันนี้นะคะสลี่จะซื้อกล้วยทีละแค่นี้เพราะว่าอยู่กันแค่สองคน ซื้อมาเลยทั้งหวีเนี่ยกินไม่หมด พอกินไม่หมดมันก็คือแบบเสียเน่าไปอะไรเงี้ย ก็คือจะซื้อมาแค่ครั้งละประมาณสี่ใบ แพ็คนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ สี่สิบห้า บาท จริงๆมันก็แพงพอๆกับซื้อมาหนึ่งหวีเลยนะ เพราะหนึ่งหวีตามตลาดทั่วไปมันก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท แต่ว่าด้วยความที่ว่ากินไม่หมดนะคะ ก็เลยซื้อมาแค่ทีละสี่ใบนะ แล้วก็สองอันนี้เนี่ยจะเป็นไซรัปนะคะ อันนี้เนี่ยตา Imperial เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ น้ำเชื่อมกลิ่นเมเปิลลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่แพงนะ อยู่คู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วเหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นไซรัปช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นของ Hershey นี่ลักษณะแบบนี้ นี่ถามว่าทำไมสลี่ถึงซื้อพวกนี้มา เพราะว่า ทันทันทัน ไปซื้อเครื่องนี้มานะคะที่วิลล่านะคะ เป็นเครื่องทำแพนเค้กนั่นเองสลี่เนี่ยตั้งใจว่าจะทำแพนเค้กกินตอนช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ตื่นมาก็อยากทำแพนเค้กกินนะคะ ก็เลย ก็เลยไปซื้อมาราคาไม่แพงด้วยค่ะ อยู่ที่วิลล่าเนี่ยตอนช่วงโปรโมชั่นมันอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าช่วงนี้ก็โปรโมชั่นอยู่เหมือนกันอยู่ที่ราคา สองพัน แต่ว่าจะแพงกว่าช่วง Shock Price นิดนึงนะคะ ที่วิลล่ามาร์เก็ตเนี่ยเขาจะมี Shock Price ประมาณปีละสองครั้ง เพื่อนๆลองดูช่วงกลางปีกับช่วงปลายปีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากซื้ออุปกรณ์ครัวที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ผลิตดีพวกนี้ลองไปดูได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะสลี่ซื้อเครื่องครัวของสลี่เนี่ยที่วิลล่าค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามันซื้อครั้งหนึ่งแพงก็จริงแต่ว่ามันอยู่ค่อนข้างทนนะคะเขาผลิตค่อนข้างจะดี ก็เดี๋ยวจะไปลองทำดูแล้วเอามาอัปเดตกันเผลอๆบางทีอาจจะทำโชว์ด้วยนะคะปกติเวลาสลี่ทำขนมเนี่ยสลี่จะผสมแป้งเองทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกซอสพวกครีมอะไรแบบนี้สลี่ก็ทำเองนะคะ แต่ว่าที่วิลล่าเนี่ยเขามีอันนี้ลดราคาอยู่สลี่ก็เลยลองซื้อมาด้วยนะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูปที่จะเอามาทำแพนเค้กกันนะคะ ตอนช่วงเช้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ นะเขามีโปรโมชั่นซื้อสามกล่องลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลี่ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาสองกล่องนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเขาบอกว่าแป้งโดนัทมันใช้สำหรับทำแพนเค้กได้เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะของเนื้อมันจะเป็นอีกแบบนึงสลี่ก็เลยลองเอามาทำดูด้วย ลองดูซิว่าจะชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะ สามกล่องนี้นะคะ ก็โปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวลองทำดูก่อนว่าอร่อยไหมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองผสมแป้งเองดูว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันระหว่างทำเองกับใช้แป้งสำเร็จรูปอันนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังด้วย ของกินหมดจริงๆแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงของใช้ในบ้านกันบ้าง อันแรกเลยละกันเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนี้นะคะของ Downy สลี่ใช้ Downy ประจำเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อ Downy น้อยมากที่จะไปซื้อยี่ห้ออื่น เชื่อไหมว่าปกติแล้วเนี่ยแม่สลี่จะทำงานบ้านทุกอย่างเนี้ยบหมดดีหมดนะคะสลี่เนี่ยสู้แม่ไม่ได้เลย แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่แม่ถามตลอดว่าสลี่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไร เพราะว่าเสื้อผ้าของสลี่เนี่ยมันค่อนข้างจะมีกลิ่นหอมดี เวลาที่แบบแม่เขาดมแล้วเขารู้สึกเอ้ยเดินผ่านแล้วแบบมันได้กลิ่นเลย เขาจะถามสลี่ตลอดเลยว่าสลี่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไร แล้วก็จะมีบางคนด้วยนะ บางทีแบบแรนดอมเดินมาถามเราอะว่าสลี่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรนะคะ ก็สลี่ใช้อันนี้ดาวนี่นะคะ แล้วก็จะซื้อสลับกลิ่นไปเรื่อยๆ แต่ว่ากลิ่นที่ซื้อบ่อยที่สุดจะเป็นอันนี้ Sunrise Fresh ตัวนี้ค่ะ กลิ่นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรดอกไม้ยามเช้าประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เกี่ยวกับการซักผ้าเหมือนกัน อันนี้ก็ซื้อใช้ตลอดนะของ Essence นะคะ เป็นตัวป้าย ป้ายทำความสะอาดคอเสื้อค่ะนะ แล้วอันนี้เป็น refill สลี่ซื้อใช้ตลอดเลยเหมือนกันนะ ถัดมาเป็นสามกล่องนี้นะคะ เป็นยาสีฟันที่สลี่ซื้อกล่องนี้มาทีแรก เพราะได้ยินชื่อเสียงมันว่าดีเหลือเกิน ก๊กเลี้ยงนะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรอันนี้ แล้วสลี่เปิดใช้แล้วนะคะสลี่เนี่ยโอเคนะ แต่ว่าชาลส์เนี่ยไม่ค่อยชอบเลย ปกติชาลส์จะเป็นคนที่ใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเขา อยู่มาวันหนึ่งเขาพูดว่าขอเปลี่ยนยาสีฟันได้ไหมนะคะ อารมณ์เดียวกับตอนที่สลี่เปิดใช้ของยี่ห้ออะไรสักอย่างที่แบรนด์เขาส่งมาให้อ่ะสลี่จำไม่ได้อ๋อสกินเมดตอนนั้นนะคะ แล้วชาวแบบว่าขอเปลี่ยนได้ไหมประมาณนั้นเขาอาจจะไม่ชอบยาสีฟันสมุนไพรหรือเปล่า แต่ว่าสลี่เคยซื้อดอกบัวคู่มาใช้เขาก็โอเคนะ อันนั้นเนี่ย ทีนี้พอไม่ชอบอันนี้ใช่ไหมเราก็เลยลองไปซื้ออันใหม่มาเป็นสองคู่นี้นะคะ อันแรกเป็นดอกบัวคู่ เออ เป็นยาสีฟันสมุนไพรเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็น Fresh and Cool ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วราคาถูกมากเลยอ่ะ คือสลี่อ่ะ ปกติซื้อยาสีฟันก็ร้อยกว่าบาท มีบางอันสองร้อยก็มี แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าบาทอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นถูกและดีหรือเปล่านะคะ อีกอันนึงที่เห็นกล่องแล้วแบบอยากลองเพราะกล่องเลยนะ ดูกล่องหวานแหววมากนะ เป็นลักษณะแบบนี้เป็นยี่ห้อเทพไทย เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นยาสีฟันเทพหรือเปล่านะคะ รส Mix Fruit นะคะ เป็นรสแบบผลไม้รวมกัน เพื่อสุขภาพที่ดีในช่องปากทำให้ปากสะอาด คุ้มค่าใช้ปริมาณยาสีฟัน เพียงปริมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะ แล้วก็มีรูปตรงนี้น่ารักมากเลย ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นเปล่า ตรงปลายกล่องอะเป็นรูปถั่วเขียวบนแปรงสีฟันของเราอะ <laughs> น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวซัลลี่ลองแกะมาให้ดูข้างในดีกว่า เขามี อันใหญ่ด้วยนะ เขามีแพ็คใหญ่ด้วยนะ แต่ซัลลี่ เอาแพ็คเล็กมาก่อนนะ เพราะยังไม่แน่ใจว่าจะชอบหรือเปล่า เปิดมาด้านในน่ารักกระจุงกระจิง <laughs> เหมือนครีมทาหน้าเลยสีชมพูแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันว่าอันไหนจะเทพกว่ากัน อันนี้จะเทพหรือว่าอันนี้จะดีกว่านะคะของใช้ของคนหมดแล้วทีนี้มาถึงของใช้ของน้องเหมียวกันบ้างนะคะสลี่เนี่ยอยากอาบน้ำให้เมอร์ซี่ก็เลยไปซื้อแชมพูมาให้เขา จะบอกว่ามันเยอะมาก คือไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีนะคะ แต่ว่าเห็นยี่ห้อนี้เนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าสำหรับ short hair ก็คือขนสั้น แล้วก็มีรูปน้องเหมียวที่หน้าตาคล้ายๆเมอร์ซี่ด้วย แต่ว่าเมอร์ซี่แอบน่ารักกว่านิดนึง <laughs> นะ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แล้วสาลี่ลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งอะกับเมอร์ซี่อะแบบ รู้สึกว่าขนเขาร่วงเยอะขึ้นกว่าปกติอะคือก่อนหน้านี้สาลี่ก็รู้นะว่าขนเขาร่วง แต่ว่า ไม่คิดว่าร่วงเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้เลยแบบใช้ไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่อยากใช้ต่อแล้วอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลี้ยงแมวเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าใช้อะไรดีสาลี่เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าจะซื้อยี่ห้ออะไรดีนะคะ อีกอันนึงที่ยังไม่ได้ลองใช้กับเขาเลยเป็น dry shampoo เออตอนที่เห็นเนี่ยแบบเฮ้ยมี dry shampoo สำหรับน้องหมาน้องแมวด้วยหรอ นึกว่าจะแบบมี dry shampoo สำหรับคนอย่างเดียว อันนี้เนี่ยสำหรับทั้งหมาแล้วก็แมวเลยเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อ Bearing ยังไม่ได้ลองใช้ อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่าน้องแมวที่บ้านจะชอบไหมนะคะ ทีนี้มาถึงของกินของเมอร์ซี่มั่ง ชอบเหลือเกิน ไอ้เจ้าตัวเนี้ยซื้อยี่ห้ออื่นมาให้ ซื้อแบบอื่นมาให้ ก็ไม่ชอบนะคะ ชอบของแพงด้วยนะ เป็น อาหารแมวอันนี้แบบเปียกนะคะ เมอร์ซี่จะชอบกินอาหารแมวแบบเปียกมากกว่าอาหารแห้งนะคะ อันนี้เป็นของ Royal Canin แล้วอันนี้เป็นของลูกแมวโดยเฉพาะลูกแมวจนถึงแมวที่อายุ สิบสอง เดือน นี่ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ สี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบสอง บาท แล้วก็ถ้าเกิดซื้อ สาม แพ็คมันจะเป็น สาม แพ็ค หนึ่งร้อยเก้า บาท แต่ว่าถ้าเกิดไปซื้อร้านทั่วไปเขาจะเป็น สาม แพ็คร้อย แพ็คละ สามสิบเก้า หรือ สามสิบห้า บาทนี่แหละนะคะ สาลี่ก็จะซื้ออันนี้ให้เขากินประจำ เมื่อสักครู่สาลี่พูดถึงเมอร์ซี่ไปแล้วนะคะ ก็เลยว่าจะเอาเมอร์ซี่มาฮัลโหล say hello สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนๆตั้งนานแล้วเนอะ เมอร์ซี่เนอะ เจอกันตั้งแต่ตอนปีใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้เจอกันเลย หลายๆคนอยากเห็นว่าตัวโตแค่ไหนแล้วนะคะ ก็ตัวโตขนาดนี้แล้วนะ ฮัลโหลหน่อยเร็ว <laughs> ดื้อเปล่าเนี่ยฮะ ดื้อไหม ดื้อชอบมาร้องเรียกตลอดเลย อืม ปกติเมอร์ซี่ก็จะอยู่เล่นอยู่ในห้องเนี่ยค่ะ เวลาที่สาลี่อัดวิดีโออ่ะ เขาก็จะเล่นอยู่ อยู่ข้างหลังสาลี่นี่แหละ โอเค โอเค ให้ลงไปเล่นข้างล่างแล้ว โอเค ไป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  <laughs> เท่านั้นละค่ะ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสาลี่กับเมอร์ซี่จะไปทำแพนเค้กกินกันแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขในสุดสัปดาห์นี้เช่นกันนะคะ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าละกัน วันนี้สาลี่ไปแล้ว บ๊ายบาย